สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ 22 นะฮะ เดือนสิงหานะครับ 22 นะฮะ ในช่วงนี้ครับเวลาที่วันนี้ดาวจันทร์เด่นดาวจันทร์เลข2นะครับ แล้วก็อยู่โคจรเป็นเกษตราธิบดีเด่นมากนะครับ ฉะนั้นวันนี้ดาวจันทร์คือ ดาวแห่งความสุขนะเรียกว่าความสบายใจนะครับความเย็นนะฮะ หรือเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการ take care ดูแลเป็นห่วงเอาใจใส่เอ็นดูนะครับ แสดงว่าวันนี้ครับเป็นวันที่ต้องเอาใจใส่ ในภารกิจของเราด้วย แล้วก็ในคนของเราด้วยนะครับจะดีมากๆนะฮะ เผื่อวันนี้เพื่อนๆนึกนะฮะบางคน มีแฟนบุปการีหรือคนรู้จักคนสนิทนะฮะใครที่แบบห่างหายไปนานนะจริงๆวันนี้ก็เหมาะกับการ โทรหานะครับหรือติดต่อนะครับถามสารทุกข์สุขดิบหรือสารทุกข์สุขดิบนะฮะ กับคนที่เรา ผูกพันนะครับจะดีมากนะฮะ สมมติว่าบางคน อยู่คนละที่กับบุปการีนะฮะโอเควันนี้ก็ คุยนะครับโทรคุยทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับก็โอเคนะ แล้วก็นะครับจริงๆเนี่ยเผื่อผมลืมบอกเลยว่า วันที่23นะครับ วันเสาร์นะฮะ ก็เป็นวันอมวสีนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ ในวันไหนก็สักวันนะฮะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะ แต่ว่าสำคัญนะฮะรอบนี้แต่บอกก่อนนะครับว่า ช่วงเวลานะครับในช่วงวันนี้นะครับมีฤกษ์งามยามดีนะครับ ฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับการไหว้พระสวดมนต์ขอพรอธิษฐานจิตขอความเมตตาขอความช่วยเหลือยื่นเอกสารสำคัญคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ อะไรก็ตามนะครับหรือใครก็ตามนะฮะที่เราหวังผลให้ท่านช่วยเหลือ หวังผลให้ท่านเมตตาหวังผลให้ท่าน ดูแลนะฮะหรือว่าอนุมัตินะครับบางทีเพื่อนๆจะยื่นเอกสารสำคัญก็ได้ หรือบางทีเพื่อนๆจะตั้งใจทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็ได้นะครับ นี่คือจุดเด่นนะฮะก็สามารถทำได้นะครับว่าไปนะฮะ มุมดาวจากนี้ไปนะครับมันมีดวงเด่นเรื่องของการพูดคุยนะครับการ เดินทางนะครับหรือว่าการ เจรจาเรื่องยากๆให้มันง่ายขึ้นนะฮะ หรือบางคนจะยื่นกู้ ทำเรื่องขอสินเชื่อรีไฟแนนซ์นะครับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับบัตรต่างๆก็ได้นะครับการทำสัญญาต่างๆนานาครับวันนี้ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับ หรือว่าเริ่มต้นวันนี้ก็ได้นะฮะถือเป็นฤกษ์ดีนะครับทำเอกสารเตรียมทุกอย่างให้พร้อม แล้วก็โอเคลงมือนะครับ บางทีเขาว่าคุยกับผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นขอความ เอ็นดูนะฮะขอเห็นใจนะครับในเรื่องงานนะฮะจะคุยช่วงนี้อึดอัดใจเรื่องงาน งานเยอะจังหรือว่าอยากได้งานบางอย่างที่มันแบบเราถนัดอะไรว่ากว่าคืออยากคุยนะฮะก็สามารถใช้ในช่วงวันนี้ได้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอให้ช่วย หรืออธิษฐานจิตขอความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ได้นะฮะหรือว่าได้ทำได้นะครับโอเคนะครับแต่จะเห็นหมดหรือเปล่านะครับอยู่ที่บุญบารมีแล้วก็ เลิกมันดีแล้วนะฮะแต่ก็อยู่ที่ว่าฐานบุญของเราด้วยนะครับโอเคครับต่อมา เรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือเลข5นะฮะ เลขต่อมาก็คือเลข4นะครับเลขต่อมาคือเลข6นะครับเลขสุดท้ายคือเลข2นะฮะ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข8นะครับสีครับ สีแรกคือสีฟ้านะฮะสีต่อมาคือสีเหลืองนะฮะ สีต่อมาคือสีเขียวนะครับสีสุดท้ายคือสีส้มนะฮะก็โอเคนะครับ มุมดาวนะครับในออกเรื่องทิศทางนะครับผมจะบอกทิศทางวันนี้นะครับ ถ้าต้องเลือกซ้ายขวาให้เลือกฝั่งซ้ายนะครับด้านซ้ายฝั่งซ้ายหรือเสียซ้ายไว้ แล้วก็ถ้าต้องเลือกบนล่างนะครับก็ให้เลือกด้านบนนะฮะ เมื่อวานได้เจอขวาบนถูกไหมฮะวันนี้ก็ซ้ายบนนะครับ ซ้ายด้านซ้ายแต่ต้องเลือกบนล่างก็เลือกด้านบน โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นะครับในคลิปนี้นะฮะเสาร์นะครับ กอดคอราหู บางตำราก็เรียกปะทะราหูนะครับแต่จริงๆ ดาวเสาร์เนี่ยในตำนานเขาเป็นเพื่อนกับดาวราหูนะครับเขาเพื่อนเป็นเพื่อนกันนะฮะ เพื่อนซีกันเลยนะครับ ฉันอาจจะกอดคอราหูกันนะฮะ แต่ว่าข้อดีคือ มันมีเรื่องใหญ่บางคนชีวิตที่อยู่ในกรอบหรืออยู่ใน คอมฟอร์ตโซนหรืออยู่ในพื้นที่ปลอดภัยมานานนะฮะอาจจะเป็นการขยับแล้วนะครับมันจะขยับโดยไฟบังคับคือ ถูกบีบให้ต้องตัดสินใจ ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเงินการลงทุนหรือเรื่องของความรักหรือครอบครัว หรือบางทีมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะครับบางคนเรื่องสุขภาพร่างกายก็เกี่ยวนะฮะ ฉะนั้นมันจะไปด้านบวกด้านลบนะครับก็มาฟังในคลิปนี้ได้ครับ วิกฤตใหญ่ หรือโอกาสใหม่ๆนะครับมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ ดาวเมื่อไหร่ที่ดาวใหญ่ๆย้ายนะฮะแล้วมันมาชนมาทับกันหรือมาเล็งกันนะครับให้รู้ว่ามันเกิดแรงกระเพื่อมของทุกๆราศี แต่จะเป็นเรื่องใดนะฮะเดี๋ยวเราค่อยแตกแยกย่อยๆซึ่งผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ทำน่าจะครบ12ราศีแล้วนะฮะเพื่อนๆก็ลอง นำไปดูนะครับผมก็ทิ้งไว้ใน playlist นะฮะแต่ว่าหน้าปกแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าเสาราหูเนี่ยมันเกิดแรงกระเพื่อมบางคนนะฮะ ย้ายที่อยู่ฉับพลัน บางคนนะครับมีเรื่องของการได้งานใหม่ฉับพลันบางคนได้โปรเจกต์ใหญ่ฉับพลันบางคนมีโชคลาภฉับพลันหรือบางท่าน มันจะมีเรื่องของ เรียกว่างานใหม่ๆนะฮะได้โปรเจกต์ที่เราอยากได้มานานนะครับเห็นไหมแรงกระเพื่อมที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับแต่ต้องบอกว่าหลัง23สิงหานะฮะ บวกไป6เดือนจนถึง13กุมภานะครับซึ่ง6เดือนนี้ เพื่อนๆลองนึกภาพนะว่า มันสามารถหยิบจับขยับขยายนะฮะระยะเวลามันพอดีพอดีนะ ใครจะเริ่มสิ่งใหม่ๆนะฮะถ้าเริ่มต้นในช่วงนี้นะครับแล้วจากนี้ไป6เดือนเนี่ยมันเห็นเนื้อเห็นหนังนะครับหรือพอเห็นภาพว่า มันจะไปต่อหรือว่าดีมากนะครับนี่ฮะมันเป็นรอยต่อเพราะบางคนเขากำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว แล้วมันลงในช่วงที่ดาวเสาร์ spark กับดาวราหูนะฮะมันเป็นยิ่งการันตีนะฮะว่างานเข้มข้นแน่ๆนะครับทำดีๆจะรุ่งเรืองเลย แต่ถ้าแบบแบกหรือโหนหรือว่า มัน ไม่ไหวนะครับอันนี้มันก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะฉะนั้นคิดหน้าคิดหลังก่อนจะลงทุนก่อนจะทำเรื่องสำคัญก่อนจะลงมือทำอะไรสักอย่างครับคิดเยอะๆนิดนึง แล้วถ้ามั่นใจว่าลงมือได้นะฮะเพราะจังหวะดาวไม่เสีย หลายราศีดวงขยับในมุมของการเปลี่ยนแปลงนะฮะ แต่แน่นอนว่าเวลาเปลี่ยนแปลงในคนก็จะตื่นกลัวก่อน ทุกครั้งการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เหมือนกับการอยู่ทำงานที่ไหนที่หนึ่งมานานนะครับ อยู่มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่บริษัทอื่นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกมันจะงงๆถูกไหมฮะ จะต้องกินข้าวที่ไหนจะต้อง ทำอะไรกับใครเดินทางไปไหนเดินทางกลับบ้านยังไงคือมันจะการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่หมดเลยนะครับฉะนั้นดาวย้ายหรือดาว spark ปึ้งใหม่ๆเนี่ย มันจะเกิดเหตุการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เรางงๆงงๆสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับก็ค่อยๆเริ่มจับทิศจับทางได้ดีขึ้นนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะ เป็นวันอมาวสีนะครับเป็นวันสำคัญนะฮะ วงรอบนี้ ค่อนข้างจะมีเรื่องตื่นตาตื่นใจหลายเรื่องนะฮะผมก็เลยเน้นย้ำว่า ช่วงนี้นะครับอารมณ์ต้องเย็นๆจริงนะฮะอารมณ์รอบนี้อารมณ์ตั้งแต่23จริงๆแต่วันนี้นะฮะวันศุกร์นะ ผมเน้นนะฮะก่อนหน้า1วันละหลัง1วันก็คือเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ เพราะว่าวันเสาร์อมาวสีวันของเงินพระจันทร์วัน Gopi Day นะฮะเป็นวันที่อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันมีโอกาสที่จะ เกิดเหตุเหล่านี้คล้ายๆนี้นะครับซ้ำไปอีก1เดือนนะฮะเหมือนกับสมมุติว่าใครที่ป่วยไม่สบายนะฮะในช่วงวันสองวันนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีเหตุให้3วันดี4วันไข้ฮะเดี๋ยวต้องทำงานหนักเอาป่วยกันนะครับหรือไปเจอคนติดเชื้อเราก็ป่วยนะครับเป็นระยะระยะตลอด1เดือนคือไม่ใช่แบบ30วันเพียงแต่ว่า อ่ะร่างกายเดือนนี้ไม่ค่อยโอเคเลยเนี่ยจะมีอารมณ์แบบนี้นะครับ แปลว่าเราถ้าเรามีเรื่องดีๆเราแข็งแรงดีเราพร้อมหลายๆอย่างดีเนี่ย โอ้มันจะมีเรื่องดีๆหลายเรื่องนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะฉะนั้นเพื่อนๆเตรียมตัวนะครับว่าเดือนจากนี้ไปนะครับวันสองวันนี้นะครับเตรียมอารมณ์เตรียมตัวเตรียม เงินนะหรือว่าเตรียมความรู้สึกดีๆแล้วก็ต้องอดทนหนักแน่นนะฮะเลี่ยงการทะเลาะกับแฟน แล้วก็ดูแลร่างกายแข็งแรงเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าก่อนหน้าที่จะเสาร์เนี่ยเราก็ได้เตรียมร่างกายพร้อมนะฮะอย่านอนดึกหรือง่ายๆคือทำอะไรช่วงนี้ถ้าใช้เงินใช้เบาๆนิดนึงครับ แล้วก็เลี่ยงการทำอะไรที่เสี่ยงๆนะครับแต่ต้องใจเย็นอดทนนะเลี่ยงการทะเลาะเด็ดขาดนะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของดาวเสาร์ราหู ก็ลองดูนะครับคลิปนี้นะครับมันจะมีโอกาสหรือเรื่องอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับเฉพาะคนบ้างก็ดูผมมาทิ้งลิงก์ไว้นะฮะแต่ถ้าดูเป็นราศีราศีก็ทำไว้เป็นชุดอยู่ใน playlist แล้วนะฮะ แล้วก็อย่าลืมครับเอามาสีศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ทำอะไรให้มีความสุขนะครับทำอะไรที่เป็นมงคลจะดีแล้วก็ใจเย็นๆนะครับโอเคครับประมาณนี้ฮะขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมตลอดเวลา หรือว่าตามสะดวกของเรานะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะฮะมันเป็นสมาชิกครับขอบคุณมากๆแล้วก็ มีความสุขมากนะครับ ดูโดย2ราศีครับ ราศีเมษครับ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนครับเริ่มที่เมษนะฮะ วันนี้ครับคนเมษเป็นวันที่เด่นนะครับดวงเด่นนะเรื่องงานการแก้ปัญหาการเดินทางการไปไหนทำอะไรก็ตามวันนี้มีความสุขเป็นพิเศษนะครับ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของการได้พบได้เจอนะฮะสิ่งที่ถูกใจได้ทำในสิ่งที่เราต้องการฮะหรือว่าเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาได้ดีทำได้สำเร็จครับคือจังหวะดาวมัน มีดวงดีนะครับในภารกิจที่ทำในเส้นทางที่เดินในปัญหาที่แก้แล้วก็ในการเจรจาที่สำเร็จนะครับวันนี้เพื่อนๆเตือนนิดนึงฮะ ช่วงนี้ดาวอังคารสัมพันธ์กับดาวเสาร์และเดี๋ยว ดาวมันจะขยับย้ายนะครับ ก็เนี่ยครับพอขยับย้ายปุ๊บ ดวงมันจะดีขึ้นนะครับความอึดอัดใจบางอย่างมันจะคลี่คลายเบาลงฮะฉะนั้นเพื่อนครับช่วงนี้พยายาม วันนี้นะฮะประคองอารมณ์นิดนึงฮะถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ มีเรื่องอะไรที่หงุดหงิดใจหรือคำพูดใครการทำใครที่ ทำให้เรารู้สึกแบบอารมณ์ขึ้นนะฮะสะกดอารมณ์ แล้วก็อยู่สบายๆชิวๆฟัง หรือชี้แจงโดยที่ไม่ต้องมีอารมณ์ร่วมนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆตามมาหรือว่ามีเรื่องดีๆแทรกมา ฉะนั้นวันนี้ทำอะไรให้มันสบายใจนะครับโอเคนะเรื่องอื่นไม่น่าห่วงครับ ระวังเรื่องอารมณ์อย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการกิน การซื้อของสำคัญหรือ การเที่ยวนะครับแล้วแต่ว่าเรามีกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ว่าโดยรวมถือว่าใช้เงินไปกับเรื่องของ การซื้อของส่วนตัวนะครับหรือทำอะไรส่วนตัวนะฮะมันเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะครับและมีการได้ซื้อของที่ถูกใจให้กับคนที่รัก หรือหมุนเงินทำอะไรก็ตามที่ เรารู้สึกกังวลไม่สบายใจเดี๋ยวก็หมุนเงินได้ให้สบายใจว่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีเงินพิเศษเข้านะครับแล้วก็ประการต่อมาช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ระมัดระวังเรื่องของการ วิงเวียนศีรษะนะครับแล้วก็พยายามนอนให้พอนะครับชาร์จแบตให้ดีๆนะฮะแล้วก็เติมพลังให้เต็มนะครับแล้วก็ช่วงนี้ระวังโรคประจำตัวนะครับท่านที่วัยสวครับมีเรื่องของกรดไหลย้อนร้อนในแล้วก็ วิงเวียนศีรษะครับไม่ค่อยสบายสบายตัวนะครับท่านที่วัยสวพยายาม นอนกินนะฮะแล้วก็ระวังกรดไหลย้อนนะบางทีทำให้ นอนไม่เป็นสุขนะครับโอเคเนาะต่อมาฮะเรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีสดใสครับวันนี้เน้นความสดใสร่างกายกลิ่นหอมช่วงนี้พยายาม ใช้ วันให้เต็มให้คุ้มค่านะฮะวันนี้พยายามใช้ แต่ละวันแต่ละชั่วโมงให้คุ้มค่าฮะอะไรที่มันเป็นเสียเวลาหรือบางทีเราจะบางคนติดโซเชียลนะจนเบาๆลงนะครับเอาเน้นเอาการใช้ชีวิตประจำวันให้เต็มที่นะฮะเรื่องแฟนความรักเด่นช่วงนี้ชอบใครคุยมีคนรู้สึกดีด้วยคุยแล้วมีความสบายใจนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักวันนี้เด่นนะครับมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันมีโอกาสช่วยเหลือกันไปไหนมาไหนด้วยกัน มีความสุขนะครับในการใช้ชีวิตคู่หรือแฟน เป็นอย่างดีนะครับมีโอกาสมีช่วยเหลือผมมองว่ามีการช่วยเหลือ บางสิ่งให้แก่กันและกันได้นะฮะวันนี้เป็นวันที่ดาวความรักยังเด่นยังโอเคนะครับ แล้วก็ มีโอกาสจะนัดหมายไปไหนพบเจอกันก็โอเคมีความสุขนะครับต่อมามุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ช่วงนี้นะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้จะมีความห่วงกังวลเล็กๆนะฮะฉัน หาคนช่วยเหลือดูแลเป็นพิเศษนะครับต่อมาชาวราศี พฤษภครับกิจกรรมภารกิจงานเด่นการแก้ปัญหาดีการจัดการเรื่องสำคัญได้ใครที่มีเรื่องกังวลทุกข์ร้อนไม่สบายใจหรือวิตกสิ่งใดก็ตามครับมันจะมีตัวช่วยนะฮะเข้ามาทันเวลาเพราะว่ากิจกรรมต่างๆนะครับในเรื่องของงานในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องการเจรจานะฮะในเรื่องการติดต่อการต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับภารกิจต่างๆการแก้การเดินทางนะครับหรือว่าการ ทำงานเชิงรุกนะครับ ประสิทธิภาพดีนะฮะผลงานดี ใครขอให้ใครช่วยเหลือก็โอเคสำเร็จครับจังหวะดาวมันเป็นวันที่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้เผลอนะครับดาวพระจันทร์โคจรเกษตราธิบดี แต่ช่วง ก่อนเที่ยงคืนเขาจะย้ายนะครับแต่ว่าช่วงนั้นมันอยู่ในช่วงของ การเดินทางการคุยการพบปะคนการ แก้ปัญหาแปลว่าภารกิจวันนี้ครับมันจะทำหลากหลายอย่าง และผลงานเกิดแต่ว่าน่าพอใจนะครับหรือต้องจับงานอะไรก็ตาม งานนั้นถือว่า เราทำได้ดีนะครับ ต่อมาเรื่องของเงินทองครับช่วงนี้โอ้โหค่าใช้จ่ายเนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะฮะค่าใช้จ่ายจุกจิก ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามาฮะนี่คือสิ่งที่ จะต้องเจอนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายหน่อยบางทีเราก็ ไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้นะฮะแต่ว่าอยู่ๆก็มีนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนนะฮะคือเรื่องของค่าใช้จ่าย ข้อดีคือมันหมุนทัน ข้อดีคือจัดการกับปัญหาต่างๆแล้วก็เรื่องของการเงินได้ข้อดีคือถ้ามีเรื่องของการช็อปหรือซื้อหรือใช้คุ้มค่าแน่นอนครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าดูโดยรวมนะฮะเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ใช้ไม่ต้องกลัวแต่ถ้าใครค้าขายครับวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ แล้วก็พยายาม เอาเนื้อเนื้อนะฮะถ้าจะคุยกับลูกค้าคุยกับใครก็ตามขอเนื้อเนื้อนะครับน้ำน้ำเอาไว้ก่อนนะฮะเอาเนื้อเนื้อครับบางทีเราจะเจอคนแบบ ต้องการฟังอะไรที่แบบเนื้อเนื้อนะฮะแล้วเราก็พูดตรงใจเขาพอดีนะครับมันก็มีโอกาสที่จะซื้อหรือขายได้คล่องตัวนะครับต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดูดีครับโสดคุยชอบหรือรู้สึกดีกับใครนะฮะ ก็สามารถคุยและสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในช่วงนี้ก็เด่นนะฮะ มีดวงกิจกรรมทำอะไรด้วยกัน มีดวงแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญ ด้วยกันมีดวงเกี่ยวกับการจัดการปัญหาต่างๆ หรือง่ายๆก็คือช่วงนี้เรื่องของความรักพอจะพึ่งพาอาศัยกันได้นะฮะทั้งโสดและไม่โสดนะครับ มีเรื่องดีๆมีสัญญาณบวกหรือให้ช่วยเรื่องสำคัญแต่ว่าช่วงนี้ระวังอารมณ์นิดนึงฮะ บางทีแฟนอารมณ์มาร้อนๆแล้วก็มาพูดอะไรไม่เข้าหูบ้างแต่เรื่องทั่วๆไปนะไม่ซีเรียสนะครับช่วงนี้ใจเย็นเลี่ยงการทะเลาะ สุขภาพร่างกายครับร้อนในปวดหัวเจ็บคอนะฮะช่วงนี้ระวังเป็นหวัดถ้าเตรียมไว้สวครับ มีเรื่องของการท้องผูกท้องเสียระวังอาหารทำให้ป่วยนะครับเรื่องอาหารการกินแล้วก็เบาๆของหวานนะฮะ ต่อมาเรื่องของ ท่านนี้แต่ว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้วันเด่นนะฮะมีเรื่องกิจกรรมทำด้วยกันมีความสุขเป็นพิเศษนะครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสฮะใบหน้าสดใสเหมือนกันนะครับร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีนะครับต่อมาชาวราศี เมถุนครับกิจกรรมคนเมถุนวันนี้ งานเด่นนะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองครับมีข่าวดีเรื่องเงินทองบางทีถ้าเราจะหมุนช็อปใช้ซื้อหรือจะไม่ต้องหานะครับว่าไปนะครับช่วงนี้มุมดาวเรื่องการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับแต่ดีนี่เป็นยังพอหมุนได้พอจะแก้ปัญหาได้พอจะจัดการกับ เรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับยังพอรับมือได้นะฮะข้อดีอย่างนี้คือช่วงนี้มี คนนะครับที่นี่จะเจอ คน ช่วยเหลือนะครับว่าไปนะฮะช่วงนี้ถ้าคนเมถุนเนี่ยต้องการใครช่วยเหลือต้องการ พูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญอะไรกับใครโอเคสำเร็จนะครับเจาะดาวมันมา การแก้ปัญหาสำเร็จการคุยสำเร็จนะครับหรือว่าการทำเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จครับจังหวะดาวมันเด่นเรื่องของภารกิจที่ทำวันนี้แล้วกันนะฮะเรื่องเงินเรื่องงานนะครับมันได้2แบบนะครับ แล้วก็ดาว3ดวงที่โคจรทับนะครับมันจะทำให้เราฟุ้งซ่านทำให้เราคิดมากฉะนั้น ระมัดระวังคำพูดของใครทำให้เราอารมณ์เสีย ทำให้เราคิดมากแล้วก็ทำให้อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ในการสนทนาเป็นพิเศษนะครับเดินทางปลอดภัยได้ซื้อของถูกใจใช้เงินคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ซื้อของนะครับหรือว่าได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะฮะซื้อของให้คนที่รักนะฮะคือช่วงนี้ใช้เงินคุ้มค่ามากแต่รายจ่ายจุกจิกมันมาเฉยเลยนะฮะ รายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นช่วงนี้เข้ามาด้วย แล้วก็ระวังเพื่อนร่วมงานนะครับช่วงนี้จะอึดอัดใจกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าบางคนฉะนั้นถ้าใครได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าทำงานกับหัวหน้าครับช่วงนี้แบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการคุย แล้วก็พยายามอย่าต่อล้อต่อเถียงนะครับ เลี่ยงการต่อล้อต่อเถียงแล้วก็ เลี่ยงการผมเรียกว่า ปะทะอารมณ์นะครับ ปะทะคารม แล้วระวังเป็นพิเศษนะครับ ข้อดีนะครับในช่วงนี้คนราศีเมถุนคือเรื่องความรักนะครับ คนโสดช่วงนี้ คุยกับใครคนรู้สึกดีคุยกับใครแล้วคนรู้สึกแบบ ชอบนะฮะก็เรียกว่าคุยแล้วยาวได้นะฮะสร้างความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้จะนัดหมายกันนะครับ หรือแต่คนโสดแบบมีคนคุยด้วยนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วครับดาวความรักในยามนี้ระวังเรื่องของ แฟนป่วยไม่สบาย หรือแฟนช่วงนี้ยุ่งๆนะฮะแต่ไม่มีอะไรที่น่ากังวลครับเพียงแต่ว่า เราอาจจะต้องหาเวลาเจอกันหรือว่าเวลาไปไหนมาไหนทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเพิ่มขึ้นก็ดีนะฮะ บางที ช่วงหลังมันห่างๆไปนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรด้วยกันดีเป็นพิเศษนะครับ เจอกันนัดหมายกัน ข้อดีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เขาจะทำให้เรามีความสุข ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดเหมือนกับที่ชาร์จแบตให้เรานะครับแต่เราจะต้องบอกว่า ช่วงนี้เขาอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคนะครับเรื่องร่างกายหรือเรื่องใจนะฮะช่วงนี้พยายามเติมพลังใจหรืออยู่ข้างเขานานๆนะครับ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอม แล้วก็สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดร้อนในเจ็บคอเรื่องใบสวครับ ช่วยระวังกรดไหลย้อนนะครับห่วงอย่างคืออาหารการกินทำให้ป่วยครับ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับท่านที่ฟังอะไรก็ตามก็ขอให้มีความสุขครับสิ่งดีๆเกิดกับทุกท่านและครอบครัวนะฮะเป็นกำลังใจครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ